สวัสดีครับผมผมผีเสื้อแดนใต้นะผมนะนี่คือหน้าตาของวัวกูห้าโลนะผมนะชนกันต่อเช้านะที่สนามเสาธงนะผมนะผมเอาประวัติการชนแบบย่อๆของทางสองตัวมาฝากนะผมนะคู่นี้เป็นการชนกันระหว่างข้าวล่อน้อยนะผมนะหรือว่าทีเดียวนะผมนะชนกับลูกหมูนะผมนะน่าสนใจน่าติดตามมากๆคู่นี้ชนกันถึงห้าโลนะผมนะเดี๋ยวไปฟังประวัติการชนแบบย่อๆของทางสองตัวกันครับผมตัวที่ท่านเห็นอยู่ที่หน้าจอนี้นะผมนะตัวนี้ชื่อว่าข้าวล่อน้อยหรือว่าทีเดียวนะผมนะตัวนี้ชนมาแล้วห้าครั้งชนะทั้งห้าครั้งนะผมนะล่าสุดโชว์ฟอร์มมาอย่างสุดสวยนะผมนะชนะไอ้ดังสั่งได้ที่สนามทุ่งโพข้าวล่อน้อยตัวนี้นะนะเป็นวัวที่ชายปลายยอดจัดจานนะผมนะยิวชูยิวจริงนะผมนะทิมแมนแมนนะทิมที่ดุงโยงไปเลยครับผมตัวนี้นะถอนักไปหน้ามาลั่งส่งเข้าสวยเลี่ยมดีนะผมนะครบเครื่องเลยกับผมตัวนี้เป็นถูกถากับผมน่าสนใจมากๆกับผมคู่นี้ใครเล่นวัวต่อเช้านะบังได้ข้ามได้กดไปที่หน้าช่อง ติ๊กต็อก ปีเสื้อเราไปกันที่ทางด้านคู่ชนกันมั่งนะผมนะตัวที่ฐานเล่นอยู่ที่หน้าจอนี้ชื่อว่าโนซิงหาราชเดโชนะผมนะหรือว่าลูกหมูนะผมนะตัวนี้ชนมาแล้วสี่ครั้งชนะทั้งสี่ครั้งนะผมนะล่าสุดชนะโนจักเพชรนะผมนะที่สนามกระบี่ลูกหมูตัวนี้นะผมนะชนฉลาดนะผมนะปลายยอดจัดจานนะผมนะเลี่ยมดีคมวัวอยู่บนนะผมนะถูกถูกถูกซ้อมไม่กลัวนะเหนียวทนดื้อมีปลายยอดครบเครื่องเหมือนกันกับผมสำหรับตัวนี้ใครเล่นวัวนะมีซดนายไส้บางได้ข้ามได้กดไปที่หน้าช่อง ติ๊กต็อก ผีเสื้อแล้วกดตรงนี้ได้เลยครับผมที่ผีเสื้อชี้นิ้วอยู่ตอนนี้หรือว่าที่ท่านเล่นที่วงสีแดงอยู่ที่หน้าจอนี้นะนะท่านกดเข้าไปได้เลยนะผมนะที่นี่เรื่องตั้งชัดเจนแน่นอนใครเล่นวัวกดเข้าไปได้เลยครับผมของแท้ต้องผีเสื้อแดนใต้เท่านั้นนะครับคู่นี้พี่ๆเพื่อนๆชอบตัวไหนกันมั่งครับผมชอบข้าวล่อหน่อยกดหนึ่งมาที่ครับผมชอบลูกหมูกดสองมาที่ครับผม